ทุกคนอยากจะบอกว่าเราค้นพบเพชรเม็ดงามฮะนี่ Thongdee Factory ทองดีนะฮะ Thongdee Factory Cafe Restaurant ทุกคน ถ้าเกิดใครนึกชื่อประเภทแบบเอ๊ะทำไมชื่อคุ้นๆ นึกถึงทองประกายแสดนะฮะนางเอกชื่อทองดงทองดีจำได้ไหม ทุกคนเมื่อกี้คนเยอะเราไม่กล้าพูดนะข้างใน เดี๋ยวเขาจะหาว่าที่ถ่ายอยู่ได้ไม่หยุดไม่หย่อนทุกคนที่ด้านใน นี่มาจากตลาดไทยก็ใกล้ นี่คือเป็นคลองสามนะทุกคนแต่ไม่ต้องไปอาจจะจำยากนิดนึงเนี่ยเห็นไหมถนน นะฮะถนนคลองสาม คลอง3/1-1อะไรประมาณนี้ก็อาจจะจำยากแต่จำง่ายๆว่าทองดีทองประกายแสด Thongdee Factory Cafe and Restaurant search หาใน Google ทุกคน แล้วก็มาถึงเลยเมื่อกี้คนเยอะเราไม่กล้าพูดไงก็จะแบบว่าทำเป็นเงียบไงจริงๆแล้วแบบใจนี่แบบอยากจะอวดมาก ว่าเราเจอคาเฟ่ one of the best จริงๆ ทุกคนพยายามทำหลาย EP ให้ทุกคนได้ชมเพราะบางคนน่ะทำงานยุ่งไม่ค่อยจะได้เห็นคาเฟ่ดีๆในชีวิตใช่ป่ะเราก็ต้องทำคลิปขยันบอกต่อโอกาสแบบเดี๋ยวค่อยนั่งกินเมนูรอไปก่อนแต่เมื่อกี้กินไปแล้วทุกคนอร่อยค่ะสเต็กอร่อยมากทุกคนนะฮะสั่งสเต็กปลา มีอะไรนะเขาเรียกเบเกอร์เบเกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ทุกคน แล้วก็ ชาไทยอร่อยมากโดนัทคือเป็นแนวแบบ all day breakfast ก็ว่าได้นะทุกคนคุณภาพมากทุกคนนี่ไม่ได้อวยนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าฉันอวยค่ะมีโอกาสได้บอกต่อสิ่งดีๆเราก็ต้องทำทุกคนถูกป่ะไม่ใช่แบบไปที่ไหนก็อุ้ยกินเสร็จก็ออกรีบๆกินก็ต้องดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้เมื่อกี้มีบัณฑิตปริญญาทุกคน โอ้ปริญญาโทปริญญาเอกมาถ่ายนะฮะกับบรรยากาศคาเฟ่แบบนี้ทุกคนจ๋า นะฮะโรแมนติกไหมนี่ๆๆมีปลาด้วยเห็นไหม มันมีบ้านนะฮะมีบ้านส่วนตัวแล้วก็มีความเป็นคาเฟ่ นะคะมาได้ตลอดค่ะทุกคนเปิดตั้งแต่เช้า10โมงนะ จนถึงค่ำคืนเลยทุกคนจ๋า ชอบมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้มานะอยู่รังสิตเนี่ยรังสิตมีของดีเยอะถูกเปล่า เมืองบัวหลวงเนี่ยปทุมธานีอะจะมาฟิวเจอร์ก็เลยมาที่นี่ได้นะคะทุกคนมานั่งชิลๆมาออนไลน์มาไลฟ์สดก็ได้ค่ะนะฮะมีที่ที่จะเขาเรียกว่า ทำคลิปอะค่ะ นะฮะทำคลิปลง TikTok อะไรประมาณนี้ยูทูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะฮะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งทุกคนจ๋าเลิศมากไม่อยากกลับเลยอะทุกคนมีความรู้สึกคือเรารู้สึกเหมือนกับแบบ คือนี่คือโลกของเราเนาะโลกมนุษย์ที่แบบว่าทำไมสรรหา ดูสิ ทุกคนขอโทษนะถ้าเกิดว่ากล้องอาจจะส่ายไปส่ายมาเพราะว่าเรามองด้วยตาแต่เวลาถ่ายกับกล้องเนี่ยมือก็จะอาจจะต้องนิดหนึ่งอะค่ะต้องระวังนะคะเนี่ยเราชอบดอกเยอบีล่ามากเลยที่นี่ก็นำมาปลูก จึงบอกว่าอ้ายทุกคนดูสิ นี่ๆๆๆดอกหน้าวัวใบทุกคน หายากเนี่ยเดี๋ยวที่บ้านมีเพียบเลย ที่บ้านมีต้นเบาบับมาดากัสการ์น่าจะเอามาฝากเขาที่นี่เนาะเขาอาจจะแบบเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นต้นไม้ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็เป็นต้นไม้ของเขาเรียกว่ามันเก็บน้ำอะฮะทำให้ต้นไม้เวลาหน้าแล้งเนี่ยมันจะเผื่อแผ่น้ำความแห้งแล้งแบ่งเบาความแห้งเขาเรียกอะไรนะให้น้ำอะฮะกับต้นไม้อื่นๆด้วยเพราะมันจะเก็บน้ำไว้เยอะเขาเรียกต้นเบาบับต้นมหาสมบัติทุกคน ดูสิสวยมากเราชอบดอกเยอบีล่ามากเลย ไม่รู้เป็นอะไรเวลาเห็นดอกเยอบีล่านี่ คือจิตใจนี่จะแบบว่าโอ้โฮอยากจะ ตะโกนนะทุกคนจ๋าและนี่คือคาเฟไปเดี๋ยวไปกินต่อทุกคน ไปแซ่บต่อทุกคน ไป นี่ครับทุกคนเรามากินต่อกรอบมากอร่อยมาก นะฮะเมื่อกี้คนในร้านเยอะไงเราก็ไม่กล้าพูดทุกคนจ๋าแต่บางคนก็จะกินอย่างนี้ก่อนนะครับทุกคน ใช่ไหม แล้วก็จะจิ้มบางคนก็มีมะเขือเทศก็ซอสมะเขือเทศซอสพริก อืม อร่อยมาก คุณภาพมากทุกคนเนี่ยสลัดนะ มีความเป็นสลัด คือปทุมเนี่ยเขาดังหลายอย่างทุกคน ที่เที่ยวก็เยอะ สถานการศึกษาเป็นเมืองมหาวิทยาลัยเขาเยอะนะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตกรุงเทพมหาวิทยาลัยปทุมธานีราชภัฏโอ้โฮเพียบเลยมหาลัยพระนครอะไรของเขาน่ะ เยอะแยะตะแป๊ะไก่ทุกคนแล้วก็เป็นเมืองที่เรียกว่า มีความเป็นคลองคลองหนึ่งถึงคลอง กี่คลองอะ10 10 16 10กี่คลองทุกคนไปนับดูยันไปถึงนครนายกแต่ที่แน่ๆนะนี่คือคลองสามนะจ๊ะเธอใกล้วัดเกิดแล้วก็ใกล้วัดทับทิมแดงก็ทะลุถึงกันนะซอยบงกงบงกชนะครับ ซอยรังสิตนครนายกจะไปดรีมเวิลด์เดี๋ยวสวนสัตว์คลองหกก็จะเปิดแล้วนะปีไหนอีกไม่กี่ปีจะเป็นสวนสัตว์ที่อลังการมากก็อยู่น่าภูมิใจแทนชาวปทุมธานีมากๆทุกคน มีแต่ของดีและคาเฟ่ดีๆทุกคนนี่คือ one of the best จริงๆยืนยันได้เลย Thongdee Factory ทุกคน ต้องมาค่ะทุกคนจ๋าบรรยากาศเลิศ อร่อยมาก ทุกคนเราพาชอบมุมนี้มุมนี้เราก็ชอบ เป็นมุมน้ำตกทุกคนสามารถที่จะออกกดประตู auto door ตรงนี้ออกไปชมปลาคาร์ฟ ปลาเงินปลาทุงปลาทองอะไรเงี้ยฮะทุกคน สวยมากอ่ะทุกคนจ๋าเลิศมากทุกคนต้องมา โอ้ยช่วงนี้คนออกไปบ้างแล้วทุกคนจ๋าไม่นั้นเราจะแบบ คงจะไม่ได้พูดเมื่อกี้มีคนนั่งกันเราก็ไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ตายแล้วเขาให้เธอมาอวยเหรอจ๊ะไม่ใช่ค่ะ ฉันมาบอกต่อสิ่งดีๆทุกคนจ๋าอะไรดีเราก็บอกต่อช่องของเราเป็นช่องที่แบบว่าอันไหนดีจริงๆนะฮะเราถึงจะบอกต่อให้ชาวโลกรู้มิชลินยูเนสโกเธอต้องมานะจ๊ะ เธอไปอยู่ไหนมาคาเฟ่ดีๆแบบเนี้ยเธอ ต้องห้ามพลาดนะจ๊ะเอาป้อนทุกคน กรอบทุกคน รส